โอ้ ดูวิวเกาะยอครับทุกคน เกาะยออำเภอปะทิวจังหวัด จังหวัดชุมพรพี่น้องบ่าวเพชรมามาเที่ยวมาเนี่ย มาเที่ยวเกาะเกาะยอเนาะเกาะยอ สิมากินปู กินปูห้อยขาเนี่ยเบื้องร้านอาหารเพิ่นน่ะอยู่กลางทะเลคล้ายๆคล้ายคล้ายๆกับ ไอ้เกาะหยังเกาะเกาะเกาะปันยีน่ะ
วิดีโอ
อืม เห็นพระพุทธรูป สีขาวเนี่ยนั่นวัดวัดแก้วประเสริฐนักท่องเที่ยว นี่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะไม่ใช่คนไทยนะที่เขามาเที่ยวกันเนี่ย มันมีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่แถวๆนี้ เป็นจุดชมวิวเลยนะนั่งเรือเที่ยว นอนชายหาดต้นจุดนั้นนะเห็นมีอาคารตรงนั้นอ่ะ ที่เขาขึ้นเรือกันมาเที่ยวกัน ทะเลฝั่งนี้เป็นพื้นที่ มหาสมุทรแปซิฟิกเด้อทุกคน เกาะเพชรยืนยืนอยู่บนเกาะยอเนี่ยที่มันจะเป็นเกาะเล็กๆเนี่ย ตรงนี้เป็นอีกเกาะหนึ่งนะคนละเกาะกับที่พี่ที่บ่าวเพชรยืนอยู่ เนี่ยเดินหมุน บ่าวเพชรก็ถ่าย คลิปหมุนวิวเอ่อหมุนรอบดูวิวสามร้อยหกสิบองศาเลย เดี๋ยวผมบ่าวเพชรจะเดินรอบเกาะดู บ่าวเพชรปักทูอองเตลอง <coughs> เดินดูวิวชมวิวไปเรื่อย ทางเล็กๆเดินรอบเกาะทางรอบเกาะ อี สุดยอดเลย คนไม่เคยมาก็รู้สึกตื่นเต้นมันบ่าวเพชรเนี่ยมาครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นกันนะ ได้มาเดินรอบเกาะเกาะที่บอกว่าเกาะไม่มีคนอยู่ อันนี้น่าจะเป็นกงกลางนะเนี่ย จะเดินสำรวจว่ามันเดินรอบเกาะได้ขนาดไหน ดูสิพื้นที่จะไปถึงไหน อ๋อตรงนี้มีน้ำด้วย น่าจะเป็นน้ำใช้สำหรับไอ ใช้ในร้านอาหารในเกาะนี่แหละ อ่ะเดินต่อครับทุกคน ยางต่อพี่น้องยางต่อ อ้าวมาสุดนี่แหละย่างขึ้นมาที่นี่ ว้าย สำหรับคนชอบ trekking สำหรับคนชอบ trekking สนุกเลยนะเนี่ย สนุกแบบ น่ารักน่ารักดี เดินดูอีก มาถึงตรงนี้ อีกมุมหนึ่งของเกาะเกาะยอ เขาเหมือนก็ทำเป็นทาง trekking ไว้ให้คนเดินนะ ดูดิดูคนเดินนักท่องเที่ยวเดินนี่แหละ คนหมายถึงนักท่องเที่ยวเรานี่แหละ